สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง วันนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ก็คือสิพามาทอดปลาตำแจ่วนะคะ แจ่วกับแจ่วสไตล์หนูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บักพริกที่หนูใส่ลงไปก็เป็นพริกขี้หนูทั่วไปนะคะพี่น้อง แต่ว่าหนูสิบ่ใส่กระเทียมนะคะ สำหรับแจ่วหนูนะคะพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เคยเข้ามาเบิ่งมารับชมจะฮู้ว่าการตำแจ่วของหนูเนี่ย ถ้าใส่หอมแดงก็คือหอมแดงไปเลยค่ะ หรือว่าถ้าใส่แต่กระเทียมก็กระเทียมไปเลยค่ะ สิบ่ใส่ผสมนะคะ อันนี้คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของบ้านหนูค่ะ ส่วนปลาเป็นปลาตะเพียนค่ะพี่น้อง บั้งแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ ปลาตะเพียนแม่ไข่ค่ะ หมักด้วยแป้ง บ่แม่นแป้งค่ะ หมักด้วยผงรสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกไทยค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สิลวกผักค่ะพี่น้อง ลวกผักดอกแคแหน่หยังแหน่ แล้วก็กินกับยอดกฐินเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ เอาข้าวเหนียวตุ้ยแจ่วปลาร้าเนาะค่ะ ส่วนที่สิเฮ็ดให้เบิ่งก็คือสิตำแจ่วให้เบิ่งค่ะพี่น้อง แจ่วปลาร้าสไตล์หนูค่ะ ส่วนทอดปลานี่ก็สิให้เบิ่งจักคราวหนึ่ง ก็คืออาจจะบ่ให้เบิ่งก็ได้ เพราะว่ามันก็ทอดปลาธรรมดาทั่วไปค่ะ ก็บ่ได้มีอิหยังพิเศษนะคะพี่น้อง แต่ว่าสิตำแจ่วให้เบิ่งอยู่ค่ะ ว่าแจ่วสไตล์หนูเป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิใส่ปลาร้าต่อนเด้อค่ะ ปลาร้าต่อนบ้านเฮาเอามา ปลากระดี ปลาเข็ง ปลาหมอ อิหยังซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ใส่ แต่ว่าปลาร้านี่เฮ็ดโดนแล้วกินดิบได้ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าพวกหนูก็บ่ค่อยกินดู๋ปานใดดอกค่ะ บ่กินบ่อยปานใดค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่กินปลาร้าต่อนหรือพี่น้องคนไทยเนาะค่ะ ถ้าเห็นก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ก็สิว่ามันบ่สะอาดอิหยังซั้นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าปลาร้ามาจากบ้านเฮาเองค่ะ เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง ก็เฮาก็ฮู้หม่องแหล่งที่มาเนาะค่ะ สามารถกินดิบได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดมาได้เกือบ 2 ปีแล้วปลาร้านี่ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตคั่วบักพริกไปเรื่อยๆ ค่ะ คั่วแล้วพักให้หายร้อนค่ะพี่น้อง ค่อยสิตำได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าคั่วแล้วร้อนๆ มาตำเลยนี่ บักพริกเนื้อมันสิหยาบค่ะ มันสิบ่แซ่บ มันสิบ่นุ่มบ่นวลนะคะพี่น้อง หนูคั่วแล้วพักไว้แล้ว หนูสิมาลวกผักต่อค่ะ ละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูคั่วบักพริกแล้วเรียบร้อยค่ะ ทอดปลาก็แล้วละค่ะพี่น้อง ก็สิพามาตำค่ะ ตำแจ่วแบบบ้านๆ สไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนบางคนก็สิแปลกใจว่าเป็นหยังคือบ่มีกระเทียมนะคะ ก็คือว่าแจ่วหนูก็สิบ่ใส่กระเทียมเนาะค่ะ ถ้าเป็นหอมแดงก็หอมแดงอย่างเดียวค่ะพี่น้อง แล้วแต่มักไผมักมันเนาะจ้ะ นี่ค่ะ พอให้หายร้อนแล้วค่ะพี่น้อง บักพริกเฮาก็สิตำง่ายค่ะ ก็สินุ่มนวลเป็นตาแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้หนูบ่แนะนำสำหรับผู้ใดที่บ่มีเวลาเนาะค่ะ ฟ้าวในงานในการ ฟ้าวลงไฮ่ลงนา คั่วแล้วตำโลดค่ะพี่น้อง ก็แซ่บคือกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตตำให้มันแหลกก่อนค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง หนูก็สิตำประมาณนี้เนาะค่ะ ซุเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง หนูตำแจ่วหนูสิใส่บักเขือเทศนำค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้หนูอยากกินแบบบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ สไตล์บ้านๆ เนาะค่ะ ก็จะเป็นปลาร้าต่อนเด้อค่ะพี่น้อง ปลากระดีค่ะ สำหรับพี่น้องบ่กินปลาแดกปลาร้าก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ บ่กินแบบต่อนแบบพวกหนูจั่งซี้นะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อยนึงค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ความแซ่บความนัวก็อยู่ในนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นตำแจ่วเนาะค่ะ ตำแจ่ว ตำปลาร้า ตำอีหยังเกี่ยวกับอาหารอีสานบ้านเฮานี่ ถ้าบ่ใส่ชูรสสิบ่แซ่บเลยค่ะพี่น้อง แต่ไปใส่ผงปรุงรสก็สิบ่คือกันเลยค่ะ ก็สิบ่แซ่บ ผงปรุง เพิ่งคนใส่ผงปรุงรสมันบ่เหมาะที่สิมาเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะ แต่บางเทื่อหนูบ่มีชูรสค่ะ ออกไปซื้อบ่ได้ก็ใส่อยู่ค่ะพี่น้อง ผงปรุงรสฝาไทยนะคะ ใส่กับตำบักหุ่งได้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปลาแดกนี่สิยั่วแฮงบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันสิแหลกเกินไปค่ะ หนูก็จะคนเอา ใส่วิธีคนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาแดกแบบบ้านเฮาค่ะ ตำแจ่วบ้านเฮาบ่ยากนะคะพี่น้อง ง่ายนี่ค่ะ ปลาแดก ปลากระดีแน่ ปลาเข็ง ปลาหมอแน่ค่ะ ใส่ไปนำค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตซิมก่อน ตำแจ่วก็ต้องซิมเลยพี่น้อง บ่ซิมมันกับเฮาก็บ่ฮู้รสนะคะ เติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยนึงค่ะ ใส่น้ำปลาอีกนิดค่ะ มันค่อยสิแซ่บค่ะ ผงชูรสพอละค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ให้มันอั่วรั่วค่ะ เวลาจุกับผักค่ะพี่น้อง ลวกดอกแคกับยอดกระถินไว้ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ทีนี้เฮาไปแต่งข้าวกินกันค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ แจ่วหนูเป็นตาแซ่บบ่คะ มาค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งพาข้าวหนูเลยค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆค่ะพี่น้อง ตำแจ่วลวกผักเนาะค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง แบบบ้านๆค่ะ อันนี้ก็คือปลาตะเพียนค่ะพี่น้อง ทอดแล้วใหม่ๆค่ะ ปลาตะเพียนก็สิบ่ค่อยสดปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เอามาทอดกรอบๆ บั้งหลายๆค่ะ หนูก็สิหมักด้วยรสดีเนาะค่ะ มื้อนี้หมักด้วยรสดีค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยนิดๆค่ะ เวลาทอดก็คลุกกับแป้งทอดกรอบชนิดใดก็ได้ โกกิหรืออิหยังก็ได้ค่ะพี่น้อง ทอดกรอบๆค่ะ ส่วนแจ่วค่ะพี่น้อง ที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ค่ะ มื้อนี้เฮ็ดแจ่วให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง แจ่วหนูแมงวีค่ะ แจ่วหนูสิใส่แต่หอมแดงเนาะค่ะพี่น้อง หนูสิบอกก่อนว่า ถ้าใส่กระเทียมก็คือกระเทียมเลยนะคะ สำหรับหนูเนาะค่ะ ถ้าใส่หอมแดงก็คือหอมแดงนี่ค่ะ คั่วฮ้อนๆ แล้วมาพักไว้ แล้วก็มาตำค่ะพี่น้อง นวลๆ ใส่ปลาร้าปลากระดีค่ะพี่น้อง เอามาฉีกมาจ้ำมาหยังค่ะ คุยกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ ส่วนผักค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สะออนบ่ค่ะ ดอกแคเก็บมาสดๆใหม่ๆค่ะ ลวกแล้วเอาไปจุกับแจ่วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กินนะคะพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลาย แล้วก็ยอดกระถินค่ะ นี่ค่ะ ยอดกระถินอ่อนๆค่ะพี่น้อง อ่อนๆ เก็บมาจากต้นเลยค่ะ ข้างฮั้วเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง กับบักเขือค่ะ กับแตกโปะๆค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ ช่วงเช้าพวกหนูสิมากินข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพาค่ะ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหรอกค่ะ มาพามากินข้าวกับตำแจ่วทอดปลาง่ายๆ บ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อใดบ่มีหยังกินก็กินง่ายๆ สิค่ะพี่น้อง นี่คืออาหารสุดยอดแล้วในกรุงเทพฯ เฮาค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็คิดฮอดแจ่วปลาแดกปลาร้าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ มาจ้ำแจ่วนำกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า